อีกโรคหนึ่งที่มักจะเจอมักจะเจอแต่ไม่ใช่ว่า ฝนตกใหม่ๆแล้วเจอเลยนะ โรคนี้มันมักจะว่าต้องตกต่อเนื่องยาวๆนะครับความชื้นยาวๆและพืชเริ่มมีอาการขาดแคลนอาหารบางอย่างเพราะว่าฟ้าปิดตลอดเวลามันสังเคราะห์แสงไม่ค่อยได้นะครับหรือว่าพื้นดินมันแฉะตลอดเวลาอย่างเงี้ยปุ๋ยอะไรก็ตามที่เราให้พืชเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถที่จะดูดใช้งานได้ตามปกติอย่างเงี้ยมันถึงจะเริ่มเจออาการแบบนี้หรือในสภาวะอื่นๆก็เกิดได้นะสำหรับโรคนี้นะครับเช่นร้อนจัดแล้งจัดนะครับเกิดได้ไหมได้โรคนี้คือโรคใบจุดทุเรียนหรือโรคขอบใบไหม้ทุเรียนนะครับเดิมโรคนี้เนี่ยเขาจะเรียกแค่ว่าโรคใบจุดทุเรียนปัจจุบัน ถ้าผมจำไม่ผิดนะ คือท่านอาจารย์อรพันธ์วิเศษสังเป็นคนที่เป็นคนแรกเท่าที่ผมอ่านงานวิจัยมาหรืออ่านเอกสารมานะ อาจารย์อรพันธ์วิเศษสังเป็นคนแรกที่คือตั้งชื่อโรคนี้ให้ตรงกับอาการที่เกิดขึ้นมากที่สุดนั่นคือ เรียกเต็มๆเลยนะครับโรคใบจุดขอบใบไหม้ทุเรียนเพราะว่ามันมีทั้งอาการใบจุดแบบภาพทางด้านซ้ายและใบไหม้แบบทางด้านขวาแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูอาการกัน นะครับ โรคใบจุดโรคขอบใบไหม้เนี่ยเกิดจากเชื้อราโพมอปซีด บางตำรานะครับเขาก็จะเขียนว่าโพมอปซีดดูเรียนิสนะครับหรือโพมอปซีด เอส พี ก็แล้วแต่นะครับซึ่งอันนี้ยังไม่ชัวร์ยังไม่ชัวร์นะครับเพราะว่าชื่อแรกโพมอปซีดดูเรียนิสเนี่ยเจอในวิกิพีเดียเจอในวิกิพีเดียแต่ตำราทั่วไปเขาจะเขียนโพมอปซีดแล้วก็ เอส พี นะครับผมชอบเรียกชื่อว่าโรคใบจุดโพมอปซีด เพราะอย่างนี้ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งซึ่งตอนเริ่มทำงานใหม่ๆแล้วก็พยายามอ่านหนังสือเยอะๆเรื่องโรคเรื่องแมลงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เวลาเข้าสวนเข้าแปลงอย่างเงี้ยบางครั้งบางคราวเราดูไม่ออกอะสมัยที่เริ่มทำงานใหม่ๆเราดูไม่ออกว่าไอ้โรคนี้คือโรคอะไรเป็นอะไรแต่เราไปจับทริคได้ว่าถ้าเจออาการใบจุดแผลจุดขนาดเล็กในตำราทุกตำราจะเขียนชื่อเหมือนกันหมดคือโรคใบจุด แต่ถ้าแผลมันใหญ่ขึ้นมาหน่อยเขาจะเขียนว่าโรคใบไหม้ เพราะฉะนั้นช่วงแรกๆที่ผมทำงานอ่ะผมจะบอกเสมอว่าอ๋อพี่นี่โรคใบจุดอ๋อพี่นี่โรคใบไหม้ อ่าแค่นั้นอ่ะมีอยู่สองชื่อนะครับคือไม่ให้เราเสียหน้าแต่ปัจจุบันเนี่ยก็ผมพยายามจะบอกว่านี่คือโรคใบจุดแล้วก็บอกชื่อเชื้อไปด้วยอย่างเช่นเคสของในทุเรียนอย่างเงี้ยโรคที่เราเห็นอยู่บนบนสไลด์เนี่ยผมจะเรียกว่าโรคใบจุดโพมอปซีตามชื่อเชื้อไปเลยนะครับระบุไปเลยว่านี่คือโรคใบจุดที่เกิดจากเชื้อราโพมอปซีด โรคใบจุดโพมอปซีดเนี่ยมันมีความ เรียกว่า ดูผิดพลาดกันค่อนข้างเยอะ เพราะตำราแรกๆขอขออนุญาตเอ่ยชื่อถึงอาจารย์นะครับอาจารย์นิพนธ์เป็นคนเขียนเรื่องโรคใบจุดที่เกิดจากเชื้อราโพมอฟซีสเนี่ยแรกๆในสมัยก่อนเนาะการเขียนตำราเนี่ยรูปที่อยู่บนตำราเนี่ยมันเป็นรูปขาวดำส่วนใหญ่ก็ดูกันไม่ออกหรอกว่าสีมันเป็นยังไงก็เดาตาม อักษรเดาตาม wording ที่อาจารย์เขาเขียนมานะครับเขาก็จะบอกว่าหนึ่งนะครับดูตามลักษณะใบเนาะ มันมีสีเหลือง นี่สีเหลือง สองจุดเริ่มต้นเนี่ยจุดที่ตรงกลางของสีเหลืองเนี่ยมันเป็นสีน้ำตาลแดงเป็นสีน้ำตาลแดงหรือน้ำตาลอ่อนสีเหลืองที่อยู่รอบจุดนั้นนะเขาเรียกว่า halo ring ในตำราเขาอาจจะเขียนว่ามีแผลจุดล้อมรอบด้วย พื้นที่รอบนอกของจุดแผลเนี่ยเป็นสีเหลืองนะครับจุดเริ่มต้นเนี่ยมันเป็นจุดเล็กๆเหมือนเราเอาปากกาอย่างที่ผมถือเนี่ยเหมือนเราจุดลงไปแค่นี้ นะครับเนี่ยเหมือนแค่แผลจุดจุดเล็กๆนะครับแล้วก็จะมีสีเหลืองล้อมรอบนะครับอันนี้คืออาการเริ่มต้นของโรคใบจุดโพมอฟซีสนะครับถัดมาเมื่อแผลมันเริ่มขยายตัวแผลของโรคใบจุดหรือขอบใบไหม้โพมอฟซีสมันเริ่มขยายตัวสิ่งที่เราจะเห็นได้ชัดก็คือตรงนี้นี่ นะครับเหมือนกันหมดแผลทุกเหมือนกันเกือบหมดนะครับแต่อันนึงที่มันไม่เคยหายไปก็คือสีเหลืองหรือใบมีลักษณะสีเหลืองล้อมรอบแผลอยู่นะครับแต่จุดเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นจุดสีน้ำตาลหรือสีน้ำตาลอมแดงเมื่อสักครู่นี้มันเริ่มเปลี่ยนไปแผลเมื่อมันขยายขนาดมากขึ้นตรงกลางแผลมันจะเป็นสีขาวตรงนี้เนี่ยครับมันจะเป็นสีขาวหรือสีขาวอมเทา นะครับขอบแผลขอบแผลหมายความว่านอกเหนือจากส่วนที่เป็นสีเหลืองเนี่ย มันจะเป็นส่วนที่กั้นระหว่างส่วนสีเหลืองกับเนื้อแผลข้างในเนี่ยมันจะมีขอบอ่าดูตรงนี้แล้วกันครับขอบตรงนี้ เนี่ยนะครับนี่คือขอบแผลมันจะมีสีน้ำตาลเข้มหรือสีน้ำตาลอมแดงก็ได้นี่คือลักษณะเด่นของเชื้อราโพมอฟซีสเวลาเกิดโรคบนใบพืชไม่ว่าจะเป็นทุเรียนลำไยหรือพืชอื่นๆลักษณะของราโพมอฟซีสเนี่ย คล้ายๆกันเวลาเกิดแผลแล้วเดี๋ยวมันจะมีจุดเด่นอีกอันหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอ่ะเห็นไหมครับอย่างภาพถัดมาเราจะเห็นว่ามันมีอาการเหลืองนะครับเนี่ยล้อมรอบแผลที่อยู่ข้างในเนี่ยชัดเจน ขอบแผลอย่างรูปนี้เนี่ยขอบแผลเนี่ยเป็นสีน้ำตาลบางครั้งเราก็เจอเป็นสีน้ำตาลอมแดงหรือสีน้ำตาลแบบ อ่อนๆก็ได้นะครับแต่ไฮไลท์คือข้างในแผลเป็นสีขาวอมเทา นะครับอันนี้คือโรคใบจุดโพมอฟซีสส่วนตรงนี้ที่ปากกาวงๆอยู่นี่อาการเริ่มแรกอาการเริ่มแรกนะครับ โอเค เวลาดูอาการของโรคใบจุดโพมอฟซีสหรือโรคขอบใบไหม้ที่เกิดจากเชื้อราโพมอฟซีสอีกอันหนึ่งที่เห็นชัดนะครับอย่างภาพนี้ อ่าขอบจุดเหลืองๆที่อยู่นอกนอกแผลเนี่ยมันเริ่มไม่เด่นชัดแล้วแต่ขอบแผลก็ยังเป็นสีน้ำตาลอยู่นะครับสีน้ำตาลอยู่ แต่ในภาพนี้มันจะออกสีน้ำตาลอมม่วงนะครับแต่ไฮไลท์อีกอันหนึ่งเวลาที่ เกิดโรคใบจุดนี้ไปแล้วสักระยะหนึ่งเนี่ยมันจะมีจุดเราเห็นจุดสีดำๆที่อยู่ในแผลไหมครับในส่วนที่เป็นสีขาวอะเราจะเห็นจุดสีสีดำอยู่ข้างใน เนี่ยคือลักษณะเด่นของโรคใบจุดโพมอฟซีสไม่ว่าพืชไหนมันจะเป็นแบบนี้นะครับมันจะเป็นแบบนี้แต่จุดที่เกิดขึ้นมันจะกระจายทั่วแผลที่เป็นสี ส่วนสีขาวนะครับมันจะกระจายทั่วเลยโดยไม่มีการเรียงตัว ซึ่งมันจะแตกต่างจากโรคแอนแทรคโนสโรคแอนแทรคโนสเนี่ยมันจะเกิดเม็ดจุดดำๆอย่างเงี้ยเป็นจุดอย่างเงี้ยอยู่ในแผลเหมือนกันแต่ว่ามันจะมีการเรียงตัวนะครับโดยเฉพาะเรียงตัวเป็นเส้นอะไรอย่างเงี้ยโรคเนี้ยมันแปลกอยู่อย่างหนึ่งโรคใบจุดหรือขอบใบไหม้ที่เกิดจากเชื้อราโพมอฟซีสเนี่ยมันแปลกอยู่อย่างหนึ่งมันแปลกตรงที่ว่าบางครั้งมันเกิดเป็นแผลจุดเล็กๆเหมือนปลายปากกาไปจิ้ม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 บนหน้าใบก่อน แต่บางครั้งมันก็แสดงอาการที่ขอบใบเลยแบบภาพนี้นะครับหรือปลายใบเลยและเป็นแผลไหม้ใหญ่ๆเลยก็ได้ แต่ลักษณะอาการมันยังคงเหมือนเดิมครับขอบเนี่ย เป็นสีน้ำตาล แผลที่อยู่ข้างในเป็นสีขาวนะครับแผลที่อยู่ข้างในเนี่ยเป็นสีขาวและมีจุดเม็ดเล็กๆสีดำนะครับกระจายอยู่ทั่วแผลที่อยู่ข้างในนี่แหละคือลักษณะเด่นของโรคใบจุดโพมอฟซีสนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกอาการหนึ่งนะครับนะครับให้ดู นะครับบางครั้งก็เกิดตามเส้นใบได้ถ้าเส้นใบมันอ่อนแอหรือมันเกิดอาการขาดธาตุบางอย่างหรือใบมันเสื่อมอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นได้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นรุนแรงมันก็จะมีอาการขอบใบไหม้อย่างเงี้ยครับขอบใบไหม้ตามลักษณะแบบนี้นี่คือลักษณะของโรคใบจุดโพมอฟซีสนะครับซึ่งอาการใบไหม้แบบรูปนี้เนี่ยบางครั้งบางคราวเราอาจจะไปเข้าใจว่ามันคือโรคแอนแทรคโนสแต่สังเกตดีๆนะครับถ้าเป็นโรคแอนแทรคโนสเนี่ยมันจะมีจุดสีดำและเห็นขอบ เห็นขอบของแผลเนี่ยหลายๆขอบเรียงซ้อนกันอยู่นะครับสมมติอันนี้เป็นโรคแอนแทรคโนสนะถ้าสมมติภาพนี้เป็นโรคแอนแทรคโนสนะ ขอบแรกอยู่ตรงนี้เนาะ ตามปากกานี่นะครับแล้วมันก็จะมีขอบสองซ้อนอยู่อย่างเงี้ย แล้วตรงขอบสองที่ซ้อนอยู่มันก็จะมีเม็ดจุดดำๆเมื่อกี้เนี่ยที่ผมอธิบายเมื่อกี้เนี่ยอยู่ตรงขอบซ้อนเนี่ยแล้วมันก็จะมีขอบซ้อนเนี่ยหลายๆขอบ เนี่ยคือลักษณะเด่นของโรคแอนแทรคโนสแต่เนี่ยเป็นโรค ใบจุดโพมอฟซีสนะครับ <coughs> อ่าอันนี้แผลค่อนข้างเด่นชัดและชัดเจนคือรูปที่อยู่ด้านซ้ายนะครับเนี่ย ขอบแผลเป็นสีน้ำตาลแดงนะครับตรงกลางแผลเป็นสีขาวและมีจุดเม็ดอยู่ข้างในนะครับจุดเม็ดสีดำอยู่ข้างใน ไฮไลท์สำคัญมันเป็นอย่างนี้ครับโรคใบจุดโพมอฟซีสเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยมันไม่ค่อยรุนแรงแล้วมันก็จะเป็นทีละนิดทีละหน่อยค่อยๆไล่ค่อยๆลามไปนะครับ โรคใบจุดที่เกิดจากเชื้อราโพมอฟซีเนี่ยมันมีไฮไลท์อยู่อันหนึ่งคือเชื้อราโพมอฟซีเนี่ยมันเป็นเชื้อราที่เข้าทำลายพืชแบบแฝงก็ได้ คำว่าการเข้าทำลายพืชแบบแฝงเนี่ยหมายความว่า ใบพืชหรือส่วนที่ติดเชื้อเนี่ยมันไม่แสดงอาการเหมือนคนติดไวรัสโควิดนะครับแล้วมันไม่แสดงอาการ ผ่านไปห้าวันเจ็ดวันแล้วซึ่งแสดงค่อยมาแสดงอาการของการติดโรคหรือเป็นหวัดเกี่ยวกับไวรัสโควิด แต่ในช่วงสี่วันห้าวันแรกไม่แสดงอาการอะไรใดเลยเช่นเดียวกันครับ เขามีงานวิจัยบอกมาว่าทุเรียนที่เป็นโรคใบจุดโพมอฟซีเนี่ยตั้งแต่วันที่รับเชื้อตั้งแต่วันที่ติดเชื้อไปแล้วเนี่ยประมาณยี่สิบเอ็ดวันเนี่ย ถึงจะแสดงอาการ ติดเชื้อหมายความว่าก่อนหน้านี้ไม่มีอาการให้เห็นเลยนะครับผ่านไปแล้วประมาณยี่สิบเอ็ดวันหรือสิบเก้าวันก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่พื้นที่นะครับถึงแสดงอาการการที่มันแสดงอาการเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสภาพของใบหรือสุขภาพของใบพืชของเราหรือในทุเรียนเนี่ยก็อยู่ขึ้นอยู่กับว่าสุขภาพใบของเรามันเป็นยังไงนะครับถ้ามีอาการขาดธาตุหรือสภาพอากาศมันร้อนมันแล้งจัดเนี่ยมันก็จะแสดงอาการใบไหม้ได้ชัดเจนหรือบางครั้งเรามีการหว่านปุ๋ยในอัตราที่สูงเกินไปนะครับแล้วปุ๋ยที่ละลายไปอยู่ในน้ำที่อยู่ในดินเนี่ยมันเข้มข้นมากเกินไปแล้วพืชเกิดการสูญเสียน้ำอาการใบไหม้ก็จะซ้ำเติมแล้วก็รุนแรงจากเชื้อราโพมอฟซีได้ อีกอันนึงที่น่ากังวลก็คือด้วยความที่เป็นเชื้อแฝง เวลาที่เราเลี้ยงผลไปแล้ว แล้วบางส่วนอาจจะมีการพ่นยาที่ห่างยาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย นะครับมันอาจจะติดเชื้อก่อนตัดประมาณสักยี่สิบวันหรือสามสิบวันล่วงหน้าอะไรเงี้ยแล้วตอนที่เราตัดเนี่ยมันไม่มีอาการใดๆเกิดขึ้นเลยแต่พอไปถึงลงลงส่งไปถึงผู้บริโภคหรือส่งพ่อค้าส่งไปถึงผู้บริโภคมันไปแสดงอาการผลเน่าที่นั่นเราเรียกลักษณะการแบบนี้ว่าโรค ผลเน่าหลังการเก็บเกี่ยวหรือโรคที่โรคหลังการเก็บเกี่ยวถามว่ามันไปติดเชื้อตอนที่มันอยู่ที่พ่อค้าหรือไปอยู่ที่ผู้บริโภคไหมเปล่าเลยแต่มันติดเชื้อแต่อยู่ในแปลงแล้วแต่มันแค่ไม่แสดงอาการนะครับไม่แสดงอาการ โอเคอ่ะนี่ภาพนี้ก็จะขยายเห็นชัดว่าเราเห็นจุดเห็นไหมครับเห็นจุดสีดำๆอยู่ที่หน้าใบ นะครับของโรคใบจุดโพมอฟซีโรคนี้จุดสีดำๆพวกนี้มันจะไม่เรียงตัวกันนะครับมันจะเกิดกระจาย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 นะครับทีนี้ถามว่าโรคใบจุดโพมอฟซีใช้ยาอะไรดีหนึ่งนะครับผมเคยทำงานวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในภาคเหนือนะครับที่เชียงใหม่ไม่บอกชื่อมหาลัยละกันแต่เป็นมหาลัยที่มีคณะเกษตรเก่าแก่มากเก่าแก่มากนะครับก็เป็นสถาบันดั้งเดิมของผมนั่นแหละนะครับมียาหลายๆตัวที่ใช้ป้องกันโรคใบจุดโพมอฟซีได้เช่น พิมูเล่ใช้ได้นะครับพิมูเล่อัตราอาจจะอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยซีซีถึงหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรถัดมาก็จะเป็นตัวนี้ครับ โบแอก โบแอกนะครับโบแอกโบแอกนี่เป็นสารโพคอราต สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูตร อี ซี นะครับทั้งคู่เป็นยาน้ำมันทั้งคู่นะครับทั้งคู่ก็เป็นยากลุ่มสามเหมือนกันนะครับ พิมูเร่คือชื่อสารสามัญคือไดฟิโนโคโนโซนบวกโพพิโคโนโซน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูตร อี ซี เป็นยากำจัดเป็นยาป้องกันกำจัดโรคพืชกลุ่มสามทั้งคู่ แต่ว่าสารเคมีอยู่ในกลุ่มโครงสร้างไตรเอโซ ส่วนโบแอก โบแอกนะครับ โบแอกเนี่ยชื่อสามัญคือโพคราตนะครับเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นสารในกลุ่มสารป้องกันกำจัดโรคพืชกลุ่มสามเหมือนกันแต่โครงสร้างสารเคมีไม่ใช่ไตรเอโซ โครงสร้างสารเคมีเป็นอิมิดาโซลนะครับอิมิดาโซลแต่กลไกออกฤทธิ์เนี่ยของทั้งยาทั้งสองตัวเนี่ย เหมือนกันเขาเลยจัดให้เป็นสารกำจัดโรคพืชกลุ่มสามนะครับแต่โครงสร้างสารเคมีต่างกันนะ ตัวหนึ่งพิมูเล่เป็นไตรเอโซตัวหนึ่งโบแอกเป็นอิมิดาโซลนี่คือโครงสร้างของกลุ่มสารเคมีนะครับทั้งคู่ใช้อัตราประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับสำหรับโรคใบจุดโพมอฟซีด ตัวนี้เนี่ยเวลาเราฉีดไปแล้วพ่นไปแล้วมันสังเกตยากว่าแผลหยุดไม่หยุดมันหายไม่หายนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้าฉีดไปแล้วให้ใช้อัตราตามที่บอก หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรเนี่ยฉีดพ่นเจ็ดวันหรือสิบวันครั้งเนี่ยประมาณ สองถึงสาม รอบหลังจากนั้นค่อยสลับกลุ่มยานะครับ